อย่างนี้ก็ยังเป็นไปได้เนาะ โอ้โห ยองเห็นอะไรดำๆไหมครับนะ ปลาดุกครับผม โอ้ย ปลาดุกเข้ามายังไงแล้วนี่ มันพูดเถอะเนาะวันนี้ สวัสดีครับนางรองพอได้เรียนพบกับผมทวนสายเสียบครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาฉีกแนวสักนิดหนึ่งครับพอดีได้ แงบกบ มาจากพานอางอีสานเขียวนะครับ จริงๆแล้วพานางก็จะให้ผมมาใช้เฉยๆแล้วครับแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีต้นทุนนะครับพี่น้องผมก็เลยอ่ะ น้ำใจแลกน้ำใจครับ เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูงานครับ นี่แหละครับ งานที่พานางทำมา ค่อนข้างจะปานีตครับ เก็บรายละเอียดได้สวยเลย นี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่โทนสายเสียบเลือกใช้จากพานอ่างนะครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับคนไหนที่กำลังมองหาแงบดักกบหรือว่าตุ่มดักปลาไหล แนะนำเลยครับพานางอีสานเขียวครับผม ผ่านครับเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่โทนสายเสียบเลือกใช้ครับ รีบหลายครับพี่น้อง ไม่ได้ดูน้ำมันรถครับ น้ำมันรถหมด โอ้ เดี๋ยวรอเขยเมืองลาวเอา น้ำมันมาส่งครับผม
โอ้ย โทนดับแนว
มาแล้วครับพี่น้องเขยเมืองลาวครับผม
สวัสดีครับ โอ้ย อะไรมากก็ทนดับแนว
<laughs>
โอ้ อะไรอีกนี่
เอาเติมมันจะค้ำ ไม่จะเอาไปเสียบลักอันนั้น
โอ้ยจะมาดักหนูพร้อมดินี่
ลักแงบลักแงบ โอ้ดักดอกหนู
ตาย
โอ้ไม่ได้ดูสักทีเลย
เก็บไงหนู หัวเห็นเดี๋ยวมา
เอาเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มลูกแรกครับพี่น้อง เหยื่อที่ผมใช้นะครับ วันนี้ผมใช้เหยื่อ ใส่ปลานิลครับผม คือมันหาง่ายครับ ไปขอซื้อเขาก็ตลาดมา20 บาทครับพี่น้อง แต่ เหยื่อดักกบนี่ก็ใช้ได้หลายชนิดครับพวกปลาซับหรือว่าจะใส่เหยื่อเป็นก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับลูกแรก ขอให้มันหมานครับผม พื้นที่ตรงนี้ยังสวยเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ร่องนั่นแหละครับ วิธีเลือกหมายสำหรับดักกบนะครับ ก็ให้เรา เลือกบริเวณที่เป็นหาดหาดนะครับไม่ต้องชันมากครับ เพราะว่ากบมันจะไม่ขึ้นกินบริเวณชันๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเขาใส่ครับแถวนี้ เพราะว่าอย่างที่พี่น้องได้ทราบนะครับช่วงนี้ กบมันหายากครับแล้วมันก็จำศีล โอกาสที่จะเจอตัวน้อยมากครับผม แต่ว่าผมก็ต้องลองดูครับ พอจะได้ เปลี่ยนเมนูเบิ่ง กินแต่ปลาหลายก็เบื่อครับผม นี่ก็ลูกสุดท้ายแล้วครับ รอบเราที่พานอ่างให้มาก็มีทั้งหมด12ลูกครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าจะหมานไม่หมาน ถ้าหมานก็เป็นก็คนใส่ครับ แต่ถ้าไม่หมานก็อาจจะเป็นก็เงียบครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาไปลุ้นแงบกบเราแล้วครับ ที่เราใส่ไว้12ลูก แต่ว่า ก่อนที่เราจะไปลุ้นว่า มีตัวกบไหม เราต้องไปลุ้นว่า จะมีหมาเอาแงบเราไปหรือเปล่าครับเพราะว่า เหยื่อที่เราใส่ มันดึงดูดหมาเหลือเกินครับพี่น้องเพราะว่ากลิ่นมันก็จะพอสมควรนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นแงบกบเราครับพี่น้อง12ลูกเรา พอมีตัวหรือเปล่า โอ้โห นั่นไง ผมว่าแล้ว นี่ โอ้โห ลูกแรก หมาก็ล่ำของผมซะแล้วพี่น้อง โอ้ งานแรกเลย ตายตายตาย เสียดายของดิ กำ นั่น โอ้ย ลูกที่สอง โอ้ย เขาก็อุตส่าห์ให้มา แทนที่จะใส่ได้นานๆ โอ้ย หมาใครเนาะเป็นตาสังแท้เนาะ ปู ยังไม่ทันได้รุ่นกบเลย สองลูกหมาไปลำละ เอ้อ กำ ลูกอื่นเป็นไงเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นรุ่นดู เรียบร้อยหมดทุกลูกครับ อันนี้ลูกที่สาม นี่ ฉีกเต็มเต็ม พอ สงสัยจะต้องเลิกหากินวิธีนี้แล้วครับ โอ้ หมดชะเลย หมาใครมันมาหากินในห้วยในคลองก็เป็น ดูลูกนี่ที่ โอ้ ลูกนี้ยังเหลือครับพี่น้อง โอ้ แต่ว่าไม่มีกบนะครับ เงียบจะเลยเลย ผ่านอ่างก็เตือนแล้วนะระวังหมาเด้อระวังหมาเด้อ เราก็คิดว่าดักในห้วย จะไม่มีหมามากวนครับ โอ้โห ไม่ต้องเก็บแล้วครับนี่ มันเก็บมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้โห พังไปเป็นลูกที่สี่แล้วครับ กำของโดนสายเสียบ เอ้ย ตัวไหนวะ โอ้โห ส่องไปไกลๆ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ไม่ใช่กบนะครับ เงียบเรา มุนหมดครับผม บันเทิงศิลป์ โอ้ย เหลือจะกี่ลูกแล้วท่านนี่ เหลือลูกดีอยู่ลูกเดียว เอา ลูกนี่หายเลยครับ ลากของเราไปทางไหนแล้วนี่ มันจะล่ำผมหมดทุกลูกเลยดินี่ นู่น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  มา โอ้ เกมแล้วพานางเอ้ย ไม่เหลือหรอก หมาใครมันมาอยู่ในห้วยกันนี่ โอ้ ไม่ไหวครับ กูไปแล้ว8หมาล่อไปซะ6ครับ เหลืออยู่4ลูกสุดท้ายพี่น้อง ไม่ต้องรุ่นกบแล้วครับ รุ่นว่าหมาจะเอาไปกินไหม โอ้น้ำตาแทบไหล พานางอุตส่าห์ส่งมาให้ ก็ ไม่ต้องส่งมาแล้วเด้อพานาง มันไม่ใช่ทางของผมครับ ผมเลิกใส่ละ สงสารพานางครับ อุตส่าห์มีน้ำใจ แต่เราก็รักษาไม่ได้ โอ้ แทนที่ว่าจะได้เอาไว้หาอยู่หากินจักนานๆจักนิด แค่แต่ครั้งแรกก็มูลหมดแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปรุ่น4ลูกสุดท้ายครับ แต่ว่า4ลูกสุดท้ายนี่ก็ มันจะมี บ่อนที่คิดว่าหมาเอาไปกินได้อยู่ประมาณสัก2ลูกครับอีก2ลูกนี่ คงคิดว่าไม่น่าจะเอาไปกินได้ครับผมเพราะว่ามัน อยู่ในน้ำครับ ไป ลูกนี่ไม่น่าจะเข้ามาเอาได้ครับหมา โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ อยู่เราจะมี ตัวอีกไหมล่ะกบ โอ้ มิดอิมซิม เหลืออีก3หลังครับผม เอ้ย ลูกนี่ก็ยังอยู่ครับ ลูกนี่ลูกที่ผมว่าน่าจะมีตัวครับ โอ้ กำ เออ <laughs> อย่างนี้ก็ยังเป็นไปได้เนาะ โอ้โหยองเห็นอะไรดำๆไหมครับนะ ปลาดุกครับผม โอ้ย เออ ปลาดุกเข้ามายังไงแล้วนี่ มันพูดเถอะเนาะวันนี้ <laughs> โอ้ นั่นพี่น้อง เขาจะไปไหนหรอ เดี๋ยวคือ มาไงล่ะ เอ๊ะ นี่ เอาใส่ไว้ก่อนครับ ไม่นับครับ เพราะว่าเรามาใส่กุ๊บเราไม่ได้มาใส่ปลา เฮ้ย เป็นไปทัวเลยวันนี้ ยิ้มไม่ออกเลยพี่น้องวันนี้ 4ลูกสุดท้ายก็ได้ดีมา3ลูกครับ อีกลูกหนึ่งหาไม่เจอครับผม โอ้ ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาครับ FC ท่านใดที่จะใส่แงบกบนะครับก็ควรระวังเลย เรื่องของหมาครับ แต่จริงๆแล้วเหยื่อมันก็ใส่ได้หลากหลายครับ เหยื่อเป็นก็ได้ ถ้าเหยื่อเป็นก็จะเป็นพวกลูกปลาหมอพวกอะไรพวกนี้ครับ อันนั้นหมาจะไม่ค่อยกวนดอก แต่ว่าช่วงนี้มันหายากครับ ผมก็ลอง หาเหยื่อง่ายๆดู เต็มกลืนเลยครับ บางแรกก็เรียนสมุนมดชะเลย หมดอารมณ์เลยพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวไปสรุป ว่า เราเหลือแงบกบ ดีจะกี่ลูกครับ เหลือลูกดีอยู่5ครับ โดนฉีกไป6แล้วก็หายอีกลูกหนึ่งครับผม โอ้เสียดายของครับ เฮ้ย งานเขาก็เนียนๆสวยๆ ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์หาอยู่หากิน อย่างแงบดักกบ ตุ่มดักปลาไหลนะครับ ก็ฝากเลยครับพานางอีสานเขียว งานประณีตครับ ลองเลือกหามาใช้ดูครับผม แต่สำหรับผมผมคงจะยุดใส่เลยครับแงบกบเนี่ยผมก็คงจะใส่ครั้งเดียว ครั้งนี้ ช่วงฤดูร้อนนะครับ ที่นี่ก็อาจจะไปใส่อยู่ ช่วงรถเกี่ยวข้าวใหม่ๆครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ หาตัวไม่เจอครับกบ เจอแต่กบอิง รอซะแง่มุนหมดครับ ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากติดตามคือเก่าแล้วครับ ทาง2ช่องทางเลย ทางเพจ Facebook นางรองพอได้เล็มแล้วก็ทาง YouTube นางรองพอได้เล็มนะครับ เป็นกำลังใจกันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง การหาอยู่หากินบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเรา ท่านใดที่ไปทำงานไกลๆนะครับ ก็พอได้ช่วยหายคิดถึงบ้านไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ